บทแผ่ส่วนกุศลอิทังเมมาตาปิตุนางโหนตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตะโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพระเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพระเจ้ามีความสุขอิทังเมยาตินางโหนตุสุขิตาโหนตุยาตะโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพระเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุขอิทังเมคะรุปัจชายาจริยานังโหนตุสุขิตาโหนตุคัรุปัจชายาจริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชาและอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปชาและอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพะเทวตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายขอให้เทวดาทั้งหลายจงมีความสุขอิทังสัพพะเปตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายขอให้เปรตทั้งหลายจงมีความสุขอิทังสัพพะเวรีนางโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายขอให้เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายจงมีความสุขอิทังสัพพะสัตตานางโหนตุ สุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายขอให้สัตว์ทั้งหลายจงมีความสุขทั่วหน้ากันเทินสาทุ